สวัสดีค่ะ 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 ช่อง Cheera dang พาชมนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำพาสปอร์ตไทยในสวีเดนนะคะ หลังจาก ตอนที่แล้วนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ตไทยหมดอายุนะคะ เจ้าของช่องก็คือพาสปอร์ตหมดอายุนะคะ หมดอายุได้ประมาณสองปี <laughs> สองปีมาแล้วนะคะ สองปี สองปีผ่านมาแล้วนะคะพาสปอร์ตของเราก็หมดอายุไป <laughs> ทีนี้เราจะทำอย่างไร ก็เลยเอ่อเข้า เราต้องเข้าไปจองนะคะ ไปจองวันเวลานะคะ ในการทำนะคะ ว่าเราจะทำวันไหน เวลาสะดวกของเราวันไหน เราก็ตรวจสอบในในค่ะ
ค่ะ
เราก็ตรวจสอบนะคะ ในเว็บไซต์ของสถานทูตไทยในสวีเดนนะคะ ตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนในการจองแล้วก็เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปในการทำพาสปอร์ตมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ
ค่ะ เราก็เข้าไปค้นหาที่ Google นะคะ ค้นหาคำว่าสถานทูตไทยในสวีเดนค่ะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ หัวข้อ บริการคนไทยนะคะ เลือกตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เราเลื่อนลงไปด้านล่างเลยค่ะ เลือกตรงหัวข้อการทำหนังสือเดินทางไทยเล่มใหม่นะคะ เลือกตรงนี้ค่ะ แล้วคลิกตรงนี้เลยนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ เพื่อจองเวลาทำ ทำพาสปอร์ตนะคะ ทำหนังสือเดินทางค่ะ แล้วเราก็คลิกจองเวลาเลยนะคะ เข้าไปแล้วก็จะมีให้กรอกนะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็เป็นชื่อเรานะคะ แล้วก็จองวันที่วันเวลาที่เรา มีความพร้อมนะคะ ว่าเรา จะไปวันไหนนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ถ้าเป็นสีแดงๆเราก็ไม่สามารถเลือกได้นะคะ เลือกที่เป็นตัวเขียวๆนะคะเมื่อเราได้เวลาที่เหมาะสมแล้วก็เราสะดวกนะคะ
ค่ะ
ตามความสะดวกของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา จัดเตรียมเอกสารเพื่อทำพาสปอร์ตนะคะ หรือหนังสือเดินทางของเรานะคะ เราก็ต้องปริ้นแบบฟอร์มออกมาก่อนนะคะ เข้าไปตรงตรงนี้เลยนะคะ คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของแบบฟอร์มนะคะ ที่เราจะต้องกรอกนะคะ ก็คือข้อมูลส่วนตัวของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเราก็เซ็นเอกสารนะคะ ก็นำหนังสือ ตัวนี้นะคะ แนบไปค่ะ สำหรับเอกสารที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ การทำพาสนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ตัวจริงนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็มี พาสปอร์ตตัวจริง สำเนา ของพาสปอร์ตนะคะ ต้องก๊อปปี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ ซองสำหรับใส่พาสปอร์ตส่งกลับมาที่เรานะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ ต้องมีนะคะ เกือบลืมบอกไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเตรียมตังไปด้วยนะคะ เพื่อต่อพาสปอร์ตค่ะ สำหรับพาสปอร์ต ห้า ปีนะคะ สามร้อยห้าสิบ ครูเนอะนะคะ แล้วก็ สิบ ปี ห้าร้อย ครูเนอะค่ะ และสำหรับขั้นตอนและวิธีการ จองนะคะ แล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามา รับฟังและรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ